โอ้ย
วางดีๆสิมันไม่ถนัด
มีช่างเสริมสวยนะครับ ประจำตัวนะครับผม น่ารักมาก โอ้ย ตัดเสร็จไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ข้างหนึ่ง ข้างซ้าย ตอนนี้ก็กำลังตัด ด้านขวานะครับ ถ้าทำนานี่เล็บเน่าเลยเหรอ
อือฮึ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ย จักรจี้ อ้าย เจ็บ อืม เออ เจ็บจังวะ
ไปทำนามามั้งขี้ดินเต็มเลยเนี่ย
หือ
ไปทำนามาเหรอขี้ดินเต็มเลย
ทั้ง ทั้งขี้ดินทั้งขี้หญ้า ข้าวสุกแล้วนะนะ หม้อข้าว
อืม หุงไว้อย่างนั้นนะหิวก็กินไม่หิวก็ไม่กิน
เนาะ น่ารักมากเลยนะครับผม คุณภรรยานะครับผม หรือเมียผมเองนะครับ ตัดเล็บให้ประจำนะครับผม เล็บขบ ดำปิ๊บปี โอ้ โอ้ ชอบดูนัก พวกตัดเล็บคงเล็บขบ วันนี้ให้ตัดให้ซะเลย หุงเยอะไหมหุงเผื่อพรุ่งนี้เช้าไหม ฮะ
อืม
เผื่อเขากินพรุ่งนี้เช้า
อืม
พอดีเรากินกับ แจ่วบอง แจ่วบองยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งอยู่ ทอดกุนเชียงให้เขาเหรอนะ น่าเขาเอาไว้ในจานน่ะตรงคอนโดอ่ะกุนเชียงกินกับข้าวพรุ่งเนี้ย
อืม
ก่อนไปทำงาน เมียเรานี่โคตรดีเลย โคตรน่ารักเลย ตัดเล็บให้ผัว โอเคนะครับ ประมาณนี้แหละ ไลฟ์แค่ห้านาทีก็พอแล้ว คุณภรรยาเป็น เมียที่น่ารักมาก ตัดเล็บให้ตลอดเลย โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตนะครับ
ก็วางเฉยๆติดตัวเดี๋ยวลงแล้ว